สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาเที่ยวชมวัดบางพระครับ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ซึ่งวัดแห่งนี้ทุกคนอาจจะทราบดี คือวัดหลวงพ่อเปิ่น ทิตาคุโน อดีตเจ้าวาดวัดบางพระ ซึ่งองค์หลวงพ่อเปิ่นก็ได้ชื่อว่าเป็นยอดพระเกจิอาจารย์แห่งลุ่มแม่น้ำนครชัยศรีครับ ผู้เรืองพระเวทวิทยาคมมีชื่อเสียงโด่งดังและมีลูกศิษย์ลูกหามากมายครับ วันนี้สายมูอย่างเราๆก็ไม่ควรพลาดครับ ผมจึงได้พาเพื่อนๆ พาทุกท่านมาเที่ยวชมมากราบไหว้สรีระสังขารของหลวงพ่อครับ ไปชมพร้อมๆกันครับที่เห็นลางๆอยู่นี่คือพระอุโบสถหลังเก่านะครับ กำลังปฏิสังขรณ์บูรณะใหม่ครับ ผมถ่ายลอดตาข่ายครับ ไปชมรอบๆวัดพร้อมๆกันครับ สวยงามร่มรื่นดีครับข้างๆวัดฝั่งแม่น้ำช่วงนี้น้ำขึ้นครับ น้ำแม่น้ำนครชัยศรีเอ่อล้นครับ ก็เลยจะพาเดินด้านในครับ ไปชมกันต่อครับแล้วเราก็เดินเข้ามากุฏินะครับ ที่เก็บสรีระสังขารของหลวงพ่อ ไปกราบไหว้ขอพรพร้อมๆกันครับ สาธุ ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับ ด้วยบารมีของหลวงพ่อ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ